บทที่1ิถึงบทที่19บทที่18เอวันเมสุตังเอกังสามยังพักวาสวัตถียังวิหารติเชตวะเนอนาถบินทิกัสสะอาลามีตัดระโกพภะควาพิขุอมันเตสิพิกขวติพระทันเตติเตพิขุภะวโตปัจจโสสูงพักวาเอตะทัโวจะ เมตายะทิคเวเจโตวิมุตติยะอาเสวิตายะพาวิตายะพระโหฬิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสัมารถายะเอกาทานิสังสาปติกังขากาตเมเอกาทศสุขังสุปติสุขังปติพุทธติ นาปาปะกังสุปีนังปัสสติมนุสสางปิโยโหติอัมนุสสางปิโยโหติเทวตารักขันตินาสักิวาวิสังวาสัตังวากัมติตุวตังจิตังสัมมาทิยติมุขวันโนวิปัสสีทาติอสัมบุญโหกาลังกะโรติอุตตะลิงอปวิชันโต พระมะลูปะโคโหติเมตายะวิกาเวเจโตวิมุตติยาอาเัวิตายะภาวิตายะปะโลหิกตาญะภูลีกตายะยานิกตายะวัตุกตายะอนุทิตายะปะริจิตายะสุสัมาระติยะทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปติกังขาอัติอโนทิโสภลานาเมตตาเจโตวิมุตติอัติ โอทิโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาราเรหิอนุทิโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภะละนาเมตตาเมโตเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติติ ันจะหาการิเหอโนทิโสภะละนะเมตตาเจโตวิมุตติสัจจหาการิเหโอทิโสภะละนะเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการิเหทิสาภะละนะเมตตาเจโตวิมุตติกาตะเมหิปัญญาหาการิเหอโนทิโสภะระนะเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอภิญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพปนาอเวลาอภิญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพภูตาเวลาอภิญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพปุคาละเวลาอภิญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพอัตถาวะปะริยาปนาอเวลาอภิญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันโตติด อิเมหิตปัญจหากาเรหิตโนุทิโสภะลานาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตถหากาเรหิตอนทิโสภะลานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิติโยอะเวลาอัปยาปัชฌานิคาสุขีอัตานังปาลิฮะลันโตสัพเพปุริสาอะเวลาอัปยาปัชฌานิคาสุขีอัตานังปาลิฮะลันโตสัพเพอะลิยาอะเวลาอัปยาปัชฌานิคาสุขีอัตานังปาลิฮะลันโต สัพเพอนะลิยาอเวลาอัปยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพเพเทวาอเวลาอัปยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัปยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพเพวินิปัติกาอเวลาอัปยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุเต อิเมหิสัตถาการิเหโอทิโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสสะการิเหทิสาภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภิญญาปชาอานิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภิญญาปชาอานิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวลาอภิญญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหารันโตสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาอภิญญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหารันโตสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอภิญญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหารันโต สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัปยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพเพอุตตารายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัปยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัปยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุ สัพเพติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปาลิหะลันโตสัพเพอุปละอุปาลิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปาลิหะลันโตสัพเพปุรติยาะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปาลิหะลันโต สัพเพปัจจิมายะทิสายะปานาอะเวลาอภิญญาปฉาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพอุตารายะทิสายะปานาอะเวลาอภิญญาปฉาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอะเวลาอภิญญาปฉาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุ สัพเพปุริติมายะอนุติสายะปานาอเวลาอัปยาปัจชาอนิกาสุขีอัตตานังปาลิฮารันโตสัพเพปัจฉิมายะอนุติสายะปานาอเวลาอัปยาปัจชาอนิกาสุขีอัตตานังปาลิฮารันโตสัพเพอุตตรายะอนุติสายะปานาอเวลาอัปยาปัจชาอนิกาสุขีอัตตานังปาลิฮารันโตสัพเพทักกิณายะอนุติสายะปานาอเวลาอัปยาปัจชาอนิกาสุขีอัตตานังปาลิฮารันโต สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัจฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัจฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัจฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจจิตมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัจฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอานิคาสุกีอัตานังปริหะลันโตสัพเพทักกินายะทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอานิคาสุกีอัตานังปริหะรันโตสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอานิคาสุกีอัตานังปริหะรันโต สัพเพปัจฉิมายะอนุติสายะภูตาอะเวละอภิยาปชาอนิคัสุคีอัตตนังปะริหะลันโตสัพเพอุตตลายะอนุติสายะภูตาอะเวละอภิยาปชาอนิคัสุคีอัตตนังปะริหะลันโตสัพเพทักขินายะอนุติสายะภูตาอะเวละอภิยาปชาอนิคัสุคีอัตตนังปะริหะลันโต สัพเพหิติมายะทิสายะภูตาอะเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะภูตาอะเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอะเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะ ปุขาละเวลาอัปยาปัจจาอนิฆาสุขีอัตตนังปะริหะลันโตสัพเพอุตตรายะทิสายะปุขาละเวลาอัปยาปัจจาอนิฆาสุขีอัตตนังปะริหะลันโตสัพเพทักขินายะทิสายะปุขาละเวลาอัปยาปัจจาอนิฆาสุขีอัตตนังปะริหะลันโตสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุขาละเวลาอัปยาปัจจาอนิฆาสุขีอัตตนังปะริหะลันโต สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปุคา <ette> ลาอเวลาอัปยาปจชาอานิฆาสุขีอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะปุคาลาอเวลาอัปยาปจชาอานิฆาสุขีอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะปุคาลาอเวลาอัปยาปจชาอานิฆาสุขีอัตานังปะลิหะลันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคขาลาอเวละอปยาปัจจาอนิฆาสุกีอัตานังปะลิหะรันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะปุคขาลาอเวละอปยาปัจจาอนิฆาสุกีอัตานังปะลิหะรันโตสัพเพโพลติมายะทิสายะอัตตาวะบาลิยาปนาอเวละอปยาปัจจาอนิฆาสุกีอัตานังปะลิหะรันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะอัตตาภาวะปัลิยาปนาอเวลาอัปยาปัชาอานิคาสุขีอัตานังปัลิหารันตุสัพเพอุตตะลายะทิสายะอัตตาภาวะปัลิยาปนาอเวลาอัปยาปัชาอานิคาสุขีอัตานังปัลิหารันตุสัพเพทักินายะทิสายะอัตตาภาวะปัลิยาปนาอเวลาอัปยาปัชาอานิคาสุขีอัตานังปัลิหารันตุ สัพเพโบลติมายะอนุติสายะอาตะภาวะปริยาปนาอเวลาอัปยาปัจชาอานิคาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุสัพเพปจิตมายะอนุติสายะอัตะภาวะปริยาปนาอเวลาอัปยาปัจชาอานิคาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุสัพเพอุตตรายะอนุติสายะอัตะภาวะปริยาปนาอเวลาอัปยาปัจชาอานิคาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุ สัพเพทักขีนายะอนุติสายะอัตตภาวะปาริยาปนาอเวลาอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตูสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปาริยาปนาอเวลาอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตูสัพเพอุปาลิมายะทิสายะอัตตาภาวะปาริยาปนาอเวลาอัปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตู สัพพาปุรติมายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัปยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปะลิหารันโตสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัปยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปะลิหารันโตสัพพาอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัปยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปะลิหารันโต สัพภาทักกินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุกีอัตานังปะลิหารันโตสัพภาปุรันติมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุกีอัตานังปะลิหารันโตสัพภาปัจจิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุกีอัตานังปะลิหารันโต สัพพาอุตตะลายะอนุติสายะอิทธิโยอะเวลาอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพพาทากินายะอนุติสายะอิทธิโยอะเวลาอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุ สัพภาอุบาลิมายะทิสายะอิทธิโยอะเวลาอัปยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะลันโตสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอัปยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะลันโตสัพเพปัจจิมายะทิสายะปุริสาอะเวลาอัปยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตตานังปะลิหะลันโตสัพภะอุตะลายะ สัพเพอุตลายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอะนิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอะนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชาอะนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอภิยาปัชาอะนิฆาสุขีอัตานังปะนิหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอภิยาปัชาอะนิฆาสุขีอัตานังปะนิหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอะเวลาอภิยาปัชาอะนิฆาสุขีอัตานังปะนิหารันตุ สัพเพเหติมายติสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพอบวาริมายติสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพปุรัติมายติสายะอัญยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกีอัตตานังปะลิหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะอนิยะเวลาอภิญญาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอะะะลอริยาอะเวลาอัิญญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอะริยาอะเวลาอัิญญาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุ สัพเพปุรันติมายะอนุทิสายะอนิยาอะเวลาอพยาปัชะอะนิฆาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะอะริยาอะเวลาอพยาปัชะอะนิฆาสุขีอัตตานังปะริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอะริยาอะเวลาอพยาปัชะอะนิฆาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอะริยาอะเวลาอปยาปัจจาอะนิคาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอะริยาอะเวลาอปยาปัจจาอะนิคาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะอะริยาอะเวลาอปยาปัจจาอะนิคาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุ สัพเพปุรัิมายะทิสายะอะนัลิยาอเวลาอัปยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันโตสัพเพปัจจิตมายะทิสายะอะนัลิยาอเวลาอัปยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันโตสัพเพอุตตรายะทิสายะอะนัลิยาอเวลาอัปลาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันโต สัพเพทักินายะทิสายะอนริยาอะเวลาอัปยาปัจจาอนิคาสโขขิอัตานังปะลิหารันตุสัพเทโพติมายะอนุทิสายะอนริยาอะเวลาอัปยาปัจจาอนิคาสโขขิอัตานังปะลิหารันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะอนริยาอะเวลาอัปยาปัจจาอนิคาสโขขิอัตานังปะลิหารันตุ สัพเพอุตตลายะอนุทิสายะอนัลิยะอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนัลิยะอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันโตสัพเพธิมายะทิสายะอนัลิยะอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะลิหะรันโต สัพเพอุบาลิมายติสายะอะนลิยาะเวลาอภิยาปชชาอะนิคัสุขีอัตตานังปะลิฮะลันตุสัพเพปุรติมายติสายะเทวาะเวลาอภิยาปชชาอะนิคัสุขีอัตตานังปะลิฮะลันตุสัพเพปัจจิมายติสายะเทวาะเวลาอภิยาปชชาอะนิคัสุขีอัตตานังปะลิฮะลันตุ สัพเพอุตตลายะทิสายะเทวาอ่ะเวลาอัพยาปชาอานิคาสุขียัตตานังปริหะรันโตสัพเพทักินายะทิสายะเทวาอะเวลาอพิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันโตสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอัิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันโต สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอภยาปชาอนิคัสุขีอัตตานังปะนิหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอภยาปชาอนิคัสุขีอัตตานังปะนิหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอะเวลาอภยาปชาอนิคัสุขีอัตตานังปะนิหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตานังปะลิหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตานังปะลิหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุษย์อเวลาอภิยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตานังปะลิหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัิยาปัชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาอเวราอัิยาปัชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวราอัิยาปัชาอานิฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสสะอเวลาอัปยาปัชาอนิฆาสุขีอัตตนังปะลิหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสะอเวลาอัปยาปัชาอนิฆาสุขีอัตตนังปะลิหะรันตุสัพเพอุตตาระยะอนุทิสายะมนุสสะอเวลาอัปยาปัชาอนิฆาสุขีอัตตนังปะลิหะรันตุ สัพเพทักินายะอนุทิสายะมนุสสาอาเวลาอัปยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอาเวลาอัปยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะมนุสสาอาเวลาอัปยาปัจจาอานิฆาสุขีอัตตานังปะลิหารันตุ สัพเพปุลติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัปยาปัชฌานิคสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัปยาปัชฌานิคสุขีอัตตานังปะลิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัปยาปัชฌานิคสุขีอัตตานังปะลิหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอะเวละอภยาปัชาอานิฆาสุขีอัตตนังปะลิหะลันโตสัพเพปุลติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอะเวละอภยาปัชาอานิฆาสุขีอัตตนังปะลิหะลันโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอะเวละอภยาปัชาอานิฆาสุขีอัตตนังปะลิหะลันโต สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติการะเวลาอัิยาปัชฌานิาสุขีอัตตานังปะิหะรันโตสัพเพทักกินายะอนุทิสายะวินิปาติการะเวละอัิยาปัชอานิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันโตสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติการะเวลาอัิยาปัชฌานิาสุขีอัตตานังปะิหะรันโต สัพเพอุปาิมายติสายะวินิปาติกาเวลาอัปยาปัจจอาอะนีฆาสุขีอตะนนังปละลิหะรันตูติอิเมหิตะสหาการิหิติสาภะละนาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตาวาเปีระนายะอุปคาตังวัจเจตาวาอนุปคาเตนะ สันตาปังวัจเจตาวาอสันตาเปนะปาริยทานังวัจเชตาวาอะปาริยาทานเนนะวิเหสังวัจเชตาวาอะวิเหสายสพเพสตาอะเวริโนโหนตุมาเวรินโนส,สุกิโนโหนตุมาทุกินโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตาติดอิเมหิอัตหาการหิสัพพาสตาเมตายติ เมตตาตังธรรมังเจตะยะติติเจโตสัพพะพยาปาทะปะริยุทธาเนหิมุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมะมวิหารภาวนาเนสิตา ทุกขปตาจะนิทุกขาพระยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหเหิสัมภตังปุญญสัมภังางสพ,พเทเว,วานุโมทันตุสพ,พสัมปติสัตธิยาทานังทะทันตุสัตสัตทายะสีลังลักขันตุสพธพา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาภะลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันตมิสัพพะโสสเพพุทธาภะลปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอาลหันตานันจะเตเชนรักขังพันตมิสัพพะโส สัพเพพุทธาภะลัปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอาลหันตานันจะเตเชนละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะลัปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอาลหันตานันจะเตเชนละขังปันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภะลัปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอาลหันตานันจะเตเชนละขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาพระลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพระโสสัพเพพุทธาพระลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพระโสสัพเพพุทธาพระลปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพพระโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการโบชาวระรัตนะตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปาริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าครอบครัวยอดเศรษฐีขอให้ผลจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวัยครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาิีจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุกประการเทินสาธุ